จัดหนังสือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณหนู
ขอบใจนะแมรี่ วันนี้ดีแลนเริ่มเรียนตำราเป็นครั้งแรกนอกเหนือจากการฟันดาบ องค์ชายอ่านเล่มนี้ไปจนถึงหน้า50นะเพคะ ถ้ามีจุดที่สงสัยหรือไม่เข้าใจ หลังอ่านเสร็จก็เรียบเรียงแล้วถามหม่อมฉันได้เลยเพคะ วันนี้วันแรกเริ่มเรียนเบาๆก่อนแล้วกันเพคะ ตำราศาสตร์จักรพรรดิความเร็วปกติในการอ่าน มากที่สุด5หน้า
เบาๆ
สำหรับองค์ชายมันเรื่องง่ายนี่เพคะ ระดับมานา ช่วงเวลานี้เป็นช่วงแห่งการฟื้นฟูพลังดาบของเหล่าจักรพรรดิรุ่นก่อนที่เคยเก็บไว้ในดาบ เพื่อจะเป็นเจ้าของพลังมานา เรื่องที่เกิดขึ้นในห้องสมุด ดีแลนคงได้ยินหมดแล้วสินะ ถึงไม่รู้ว่าไปได้ยินมาจากที่ไหน แต่พอนึกถึงหลายๆด้านของดีแลนตอนก่อนที่จะย้อนกลับมาอดีต การไม่รู้นี่สิน่าแปลกยิ่งกว่า ถ้าเขาถามมาเมื่อไหร่ฉันก็พร้อมตอบทุกคำถามนะ ฉันกำลังรอเหยื่อติดเบ็ดอย่างเงียบๆ รอจนกว่าปลาตัวใหญ่อย่างดีแลนจะมาติดกับ สายตามองมาแปลกๆแฮะ บางทีเขาอาจจะสงสัยว่าตอนนี้ฉันใช้มานาหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นมันก็คงดูไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่ เหล่านักเวททุกคนต่างใกล้ชราภาพแล้ว การใช้มานาได้ในวัยเยาว์นับว่าเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ ตัวตนของชาเหนือกฎทุกอย่างบนโลกนี้
อ่านจบแล้วครับ อาจารย์
พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลย เร็วดีนะเพคะองค์ชาย สงสัยตรงไหนไหมเพคะ
ท่านไม่เคย พูดถึงครอบครัวสักครั้งเลยครับ
ครอบครัว เพราะฉันไม่อยากพูดถึงมันยังไงล่ะ ไม่คิดจะพูดกับใครอยู่แล้วยิ่งเป็นดีแลนยิ่งไม่อยากพูด
เอาเป็นว่าไม่เคยได้ยินแล้วกันนะครับ ผมไม่มีคำถามครับอาจารย์
งั้นสินะ งั้นคาบเรียนวันนี้พอแค่นี้เพคะ ทำดีมากเพคะ ทำดีมากเพคะ แววตาของดีแลนสั่นไหวชั่วขณะ แต่กระนั้นก็ไม่รั้งฉันเอาไว้ ถึงยังไงก็เมินฉันไม่ได้ตลอดหรอก หยดน้ำของความอยากรู้อยากเห็นกำลังหยดลงบนจานที่เรียกว่าดีแลนอย่างช้าๆ ฉันเฝ้ารอวันที่น้ำในจานล้นทะลักออกมา เมื่อดีแลนได้กัดเหยื่อสักครั้งแล้ว ฉันก็จะไม่มีวันปล่อยไปเด็ดขาด การตกปลาเป็นสิ่งที่ต้องใช้ความอดทน
ท่านไม่เคยพูดถึงครอบครัวสักครั้งเลยครับ
ครอบครัว